สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกนกวรรณแสงทอง Official นะคะมื้อนี้ตากับยายเพิ่นไปเก็บเห็ดปวกมา โอ้ มีแต่ดอกงามๆ อันนี้กำลังขูดตีน ได้สองกะต่า
คนไปเก็บเห็ดกำลังให้น้ำ
<laughs> นี่คนไปเก็บเห็ด
คนไปเก็บเห็ดกำลังมาให้น้ำ
ปวดขาอย่างคัก ไปอีกบ่แม่ นี่ ดอกบักงามหนึ่ง ขูดตีนเห็ด ให้ยายขูด
สวยๆ สิไปเก็บอีก ไว้มันใหญ่ก่อน
มันออกเบิดมื้อบ่
ออกเบิดมื้อ
นี่ แบบงาม ขูดตีนเห็ดก่อนเด้อบาดนี่ โอ้ย ดอกใหญ่
หลายดอกเลยนะ
มีแต่ดอกงามๆ โอ้ เหมือนหมู่เดียวกันป่ะนะ โอ้ นี่ โอ้ กำลังเกิดเลยเนาะ กำลังสอดจากขี้ดิน นี่ บัดนี้ขูดตีนเห็ดแล้วนะคะ ขูดเอาดินเอาหยังออกแล้วเนาะ แบบนี้เนาะ บัดนี้ก็สิล้างนะคะ ล้างก่อนเนาะ
สร้างรายได้สู้ภัยโควิดนะครับ โดยเพิ่นได้มีการอบรมขั้นตอนการย้อมผ้าไหมผ้าฝ้ายด้วยเปลือกมะดัน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับ
นี่นะคะ ล้างน้ำที่หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่ในน้ำนี่เป็นน้ำที่สองนะคะ อันนี้ก็น้ำที่สามนะคะ เดี๋ยวสิล้างน้ำที่สองก่อนเนาะค่ะเนาะ ล้างให้สะอาดจนกว่าสิดินสิเบิดพุ้นล่ะค่ะ เฮาจั่งสิได้เอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ ไปล้างเห็ดกันค่ะ นี่นะคะ ดอกงามอยู่เนาะ นี่ เห็ดปวกนี่ ดอกสิบ่ใหญ่นะคะ แต่ว่าขาสิยาว แกงแล้วนี่สิหวานเนาะ นี่ อันนี้นะคะ นี่เบิ่ง ขา อู้ เป็นตากินแฮง นี่ค่ะ นี่ โอ้ย หักจ่อย โอ้ย ล้างเห็ดวนไปจ้า ตากับยายเนาะค่ะ เพิ่นไปเก็บเนาะ อันนี้ก็ค่าลูกน้อยเนาะค่ะ บ่ได้ไปออกป่านำเพิ่นดอก อยู่แต่เฮือนนะคะ เฮ็ดเวียกเฮือนถ่าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิรับบทเป็นคนแกง ล้างให้สะอาด ถูดอกมันนำนะคะนี่ นี่นะคะ ขาแบบยาว แกงเห็ดปวกเทื่อแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวหุงเนาะ ข้าวเจ้า สิแซ่บคัก มาล้างเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาล้างเห็ดนำกันเด้อจ้า ยายว่าอันมื้อนี้เดี๋ยวสิกินข้าวกินหยังแล้วสิไปเลาะป่าอีกนะคะ ยายว่าคือสิออกอยู่ นี่นะคะ นี่ ดอกนี่นี่ อยู่ป่ากกไม้นะคะนี่ แสดงว่ามื้อนี้มันต้องออกอีก มื้อนี้สิไปตามล่าหาเห็ดปวกกันเนาะพี่น้องเนาะ ล้าง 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 ล้างวนไป ล้างวนไปจ้า ก็ว่าได้หลายอยู่แล้วนะคะนี่ เบิ่งนี่ แบบจั่งซี้นี่ อุ้ย แกงกินแซ่บคักเด้อนี่ มันสิหวานๆ ขานี่ นี่ช่วงนี้ หวานๆ นะคะ ล้างจักสองน้ำ สามน้ำก็พอละนะคะ ภารกิจหลายแฮงมื้อนี้วันเสาร์ ทั้งเสื้อผ้า ทั้งอิหยัง ทั้งสิไปจับปลา เอาปลาขึ้นขายนะคะ มื้อนี้ภารกิจยาวเหยียด อาจสิไปถ่ายแล้วก็สิเอามาลงช่องนะคะ ฝากช่องกนกวรรณแสงทอง Official แหน่เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ลงหมดซุอย่างนะคะ เฮ็ดหยังก็สิเอามาลงในช่องหมดซุอย่างเนาะ บ่ได้ออกไปเก็บป่านำเขา นำหมู่เพิ่น เห็นหลายๆ ช่องเพิ่นไปเก็บเห็ดอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อิจฉาเด้ อยากไปนะคะ แต่บ่ได้ไปดอก ยากลูกน้อยนะคะ ถ่าอยู่เฮือน มาเฮ็ดเวียกเฮือนถ่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันเสาร์วันหยุดนะคะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ตื่นเช้ามา ยายเอาเห็ดมา อู้ย ตื่นเต้นขนาด มีแต่ดอกงามๆ ผู้ใดได้กินแกงเห็ดปวกแล้วเป็นปีนี้ก็ทักทายมาแหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์ให้กำลังใจได้เด้อ อิดก็สิไปอ่านไปตอบสู่คอมเมนต์ละนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามของช่องกนกวรรณแสงทองนะคะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจอยู่นะคะ เฮ็ดช่องมาได้ 2 เดือนเนาะค่ะ ก็มีผู้ติดตาม บ่เคยเฮ็ดมาก่อน ศึกษาไปนำ เปิดช่องไปนำ ก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ เฮ็ดเล่นๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาจริงๆ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเฮ็ดช่องยูทูบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ล้างแล้วแล้วนะคะ ไป ไปแกงเห็ดกัน ไปเลย ไปเลย ฮ้อนแล้ว ใส่เห็ด ใส่ตำพริกใส่
โอ้ย วิธีการแกงข้าวบ่แดก ปานนั้นลูกๆ เอ้ย โอ้ย ที่ฟังว่าตำแกงใส่ลูกบ่ได้ใส่ดอก
นี่ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ กำลังสิเดือดแล้วนะคะ แกงใส่กะใส่ตำพริกใส่เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ตำพริกใส่เดือดแล้วก็ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส ใส่ผักอีตู่ไทยนะคะ ก็เรียบร้อย บัดนี้แซ่บ อาจสิข้ามไปช่วงสุกเลยนะคะ เพราะว่าภารกิจหลายเนาะ ไปหาไปเบิ่งลูกอีกนะคะ ไป เดี๋ยวไปแกงเห็ดต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ อายทวนทวน แล้วแล้ว บาดท่านี้แกงเห็ดปวก นี่ เย้ แล้วแล้วนะคะ แกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินข้าวกับแกงเห็ดนำกันค่ะ มื้อนี้ก็หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกนกวรรณแสงทอง Official เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย